Halloween คือเทศกาลปล่อยผีหรือวันฮาโลวีน ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี ความเป็นมามีจุดกำเนิดจากเทศกาลโบราณของชาวเคลต์ที่ชื่อว่าซอวิน เพื่อบ่งบอกการสิ้นสุดฤดูร้อนและเข้าสู่ฤดูหนาว ความเชื่อดั้งเดิมคือ ในคืนนี้ วิญญาณของผู้ตายจะกลับมาเยี่ยมโลกมนุษย์ ต่อมาเมื่อคริสตศาสนาแพร่เข้ามา วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถูกกำหนดเป็นวันนักบุญทั้งหลาย หรือ All Saints Day ส่วนคืนก่อนหน้าจึงกลายเป็น All Hallows Eve ซึ่งเพี้ยนเสียงมาเป็น Halloween สัญลักษณ์สำคัญคือ ฟักทองแกะสลัก หรือที่เรียกว่า แจ็คโอแลนเทิร์น การเจาะฟักทอง ใส่เทียนไว้ด้านใน เชื่อว่าใช้ไล่วิญญาณร้าย ชุดแฟนซีหรือผี เด็กๆจะแต่งเป็นผีหรือการ์ตูนต่างๆ แล้วไปเคาะประตูบ้าน ขอขนมด้วยคำว่า Trick or Treat สีประจำเทศกาลคือ ส้ม ซึ่งสื่อถึงฟักทองและฤดูเก็บเกี่ยว ดำ ซึ่งสื่อถึงความมืดและความตาย ปัจจุบันฮาโลวีนแพร่หลายในสหรัฐอเมริกา ยุโรปและอีกหลายประเทศ รวมถึงในไทยที่นิยมจัดงานปาร์ตี้ แต่งแฟนซี และตกแต่งบ้าน หรือสถานที่ให้หลอนๆ